โอเคก็สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับ ก็อยู่กับผมในเกม Roblox Map Jurassic blocky กันเหมือนเดิมนะครับผม เย้ <laughs> และในคลิปนี้นะครับ ก็ไม่ได้จะมาเล่นเป็นตัวอะไรนะครับ ในคลิปนี้ผมก็จะมาสอนวิธีฟาร์ม soul นะครับผมหรือค่าเกมใหม่ใน Jurassic blocky นะครับผมก็เป็นค่าเกมฮาโลวีนนะทุกคน เป็นค่า soul ก็คือวิญญาณอะไรประมาณนี้นะครับผม โอเคเพื่อที่เราจะไปซื้อเจ้าตัวนี้ เจ้า Scarecrow บาลีนะ หรือเจ้าตัวนี้ Reaper Terry นะครับผม และก็เจ้าตัวนี้นะ Undead Tyrant หรือซอมบี้เล็กของเรานะครับผมนี่นะครับ ราคา soul เนี่ยมันก็จะอยู่ตรงนี้นะทุกคน ฮะ โอเคแล้วก็ถ้าตัวไหนกรอบฟ้าๆนะครับผมก็เป็นตัวที่เป็นตัวเก่าที่กลับมาขายใหม่นะทุกคนอย่างเช่น skin นี้นะครับผม แม่มดกันลีอะไรประมาณนี้แต่เป็นสีชมพูนะครับผมก็จะเป็นพวกskin ใหม่นะครับผมของตัวอื่นนะทุกคน ใหม่เลยนะครับ ในอัปเดตนี้นะโอเค ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมก็สังเกตดูด้วยนะว่ามันตัวไหนมันใช้ไอ้วิญญาณนะครับผม ฮะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวผมจะเข้าเรื่องวิธีการฟาร์มเลยนะครับผมวิธีการฟาร์มก็ basic เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับผม เอาจริงๆนะทุกคนก็วิธีการฟาร์มเนี่ยก็ไม่ได้ยากอะไรเลยนะครับผม ก็ผมพูดคำเดียวได้เลยนะครับว่าฆ่า player นะครับผม ใช่ฆ่า player นะครับผมมันถึงจะได้ soul นะครับผมถ้าฆ่า player ได้คนหนึ่งเราก็ได้ทีละ5นะทุกคนโอเค เดี๋ยวไปลองพิสูจน์กันนะทุกคนเอาล่ะทุกคนเดี๋ยวผมจะลองสู้กับเจ้า Reaper Terry ตัวนี้นะครับผม โอเค เจ้าอย่าเพิ่งหนีไปไหน โอ้โห ขอเวลาสู้กับมันสักครู่นะครับผม โอเค โอเคได้แล้วครับผมได้ทีละ5แล้วทุกคนโอเค เดี๋ยวลองกับสไปโนก็ได้นะทุกคน โอเคนะครับผมได้แล้ว แล้วสิ่งที่ผมแนะนำก็คือ แนะนำให้ฆ่า player ตัวเล็กๆนะครับ เพราะถ้าฆ่าตัวใหญ่อะไรประมาณนี้มันก็ได้เท่ากันหมดนะครับ ก็ ถ้าตัวไหนตัวเล็กๆก็ฆ่าได้เหมือนกันนะทุกคน ยิ่งแนะนำด้วยนะ เพราะตัวเล็กๆเนี่ย ส่วนใหญ่จะสู้เราไม่ได้นะทุกคน โอเคโอเคโอเค เก็บได้แล้วตัวหนึ่งโอเค แต่ก็ไม่ได้มีแค่วิธีเดียวนะครับผมก็ยังมีอีกวิธีหนึ่งแต่ก็มันก็ไม่ค่อยที่จะแนะนำแพร่หลายกันเท่าไหร่นะครับผมก็คือฆ่าแพะนะครับผม แล้วแถวนี้มีแพะไหมนู่นไงแพะ เดี๋ยวลงก่อนไอ้พวกเนี่ยแพะ แพะนะครับผมก็สามารถได้ soul ได้เหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวผมจะทำให้ดู ปึ๊บ โอเคนะครับ แต่ได้ทีละหนึ่งนะครับทุกคน ก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่แต่ถ้าเราอยากจะเอาเป็นอยากได้ทีละห้าก็ต้องฆ่า player นะครับผมหรือฆ่าตัวที่เป็นไดโนเสาร์นั่นเองนะครับผม ต้องฆ่าให้ได้เลยนะทุกคนมา กาลิ เอา โอเคโอเคกาลิยืนนิ่งๆใช่ไหม อย่าง อ๋อเดี๋ยว มา โอเค <laughs> เขาออกเกมนะครับผมถ้าเขาออกเกมเนี่ยเราจะได้ทีละสองนะทุกคนแต่ว่าแนะนำให้ฆ่า player ไปเลยนะมันจะได้ทีละห้าปึ๊บ เดี๋ยวจะฆ่าหมดเลย เจ้า raptor โอ้หนีไปแล้วมางั้นเอาบาลีก็ได้ได้ทีละห้าเหมือนกัน ปึ๊บ โอเคนะครับได้ทีละห้าทุกคน มาเจ้า raptor ยังไง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อ้าว ปึ๊บ โอเคนี่นะครับได้ทีละห้าเหมือนกันนะครับผม ก็สรุปนะครับผมก็คือถ้าให้แนะนำนะก็ตี player นะครับผม ไม่ว่าจะ player จะใหญ่หรือเล็กนะครับผมก็ตีได้เท่ากันหมดนะทุกคน ถ้า player ที่แบบว่ายังไงเลือดน้อยๆและสู้เราไม่ค่อยได้นั่นแหละแนะนำให้สู้เอาวิญญาณเขานะครับผม อย่างเช่นตัวเล็กๆนะครับเจ้าดิโลอะไรประมาณนี้นะทุกคน ปึ๊บแล้วก็ สะบัดทีเล็กออกไปก่อน เดี๋ยวมันจะได้มาแย่งไม่ทัน ปึ๊บโอเคได้ทีละห้าแล้วนะทุกคน ก็ประมาณนี้เลยนะครับผม ก็คลิปนี้ก็เป็นคลิปสอนวิธีการเอา soul เป็นเพียงเท่านี้นะทุกคน โอเคก็จะได้ทีละ5 5 5อะไรประมาณนั้นนะครับผม ก็วิธีการฟาร์มเพิ่มกว่านี้ก็ไม่น่ามีแล้วนะครับผมก็มีแค่ค่า player นะครับและจะได้ทีละ5นะครับผม ก็ส่วนใหญ่ skin ที่แพงสุดก็ประมาณ300ใช่ไหมประมาณ300 soul นะครับผม ส่วนในอนาคตก็เดี๋ยวรอดูกันอีกนะครับผม skin จะมาใหม่ไหมหรือจะไปอัปเดตวันคริสต์มาสเลยนะครับผม โอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับผม ก็ผมต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม
Screwed, feel my own adrenaline. Yeah, I do just what I do, and I hope you let me in, yeah. I'm grateful, oh yeah, able, oh yeah, I'm stable, oh yeah, no label, oh yeah.